สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มีเมนูปลากระบอกต้มพริกไทยกระเทียมนะครับนี่ เมนู เมนูค่ำครับ เมนูอาหารเย็นครับนี่อาหารเย็นเราวันนี้เป็นปลากระบอก ต้มพริกไทยกระเทียมครับ นี่เป็นกระบอกทะเลนะครับ อืม ปลากระบอกต้มพริกไทยกระเทียมโอ้ยดูครับนี่ เห็นไข่ไหมครับไข่โอ้ย นี่ครับไข่ สีสันน่ากินมากครับ นี่ครับไข่ ไข่เต็มท้องเลย นี่ครับไข่ นี่ครับเมนูอาหารเย็น เมนู ปลากระบอกต้มพริกไทยกระเทียม